ได้เวลา fashion โชว์ Preface of Final Walk กันแล้วครับ
วันนี้ค่ะแคมเปญคือเป็นการเดินแบบเสื้อผ้าไทยประยุกต์และเดินกับสัตว์ทำยังไงให้เดินแล้วก็ดูเด่น
อันนี้ดีเดินดี
แคมเปญครั้งนี้เนี่ยคืออยากบอกทุกคนว่าให้ทุกคนเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด แล้วทุกคนจะ shine ในกลุ่มของเขา
วันนี้ผมได้ทำเป็นคนแรก แล้วก็ได้เดินกับม้า ตอนแรกกะว่าแค่จูง pose แล้วก็จูงกลับ แต่พอไปถึงตรง center ปุ๊บ เฮ้ย ขี่ดีกว่า
ว้าว
ขี่ม้าเป็น
หล่อเลย
ชอบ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 ดีมาก
โอ้ยขนลุกเลยจะร้องไห้แล้วเนี่ยแบงค์ออกมาคนแรกนี่ทำได้ดีมาก
แบงค์เดินดีมาก ควบคุมม้าได้ดี ตอนท้ายถึงม้าจะหยุด ก็ไม่ได้พังอะไรมากมาย หน้าดูไม่เป็นกังวลด้วย
เฮ้ยม้าไม่ไป ตายแล้วทำไง
ไม่ไป ไม่ไป
Don't worry
ตอนนี้ฉันว่าเขาไม่ได้เป็นนายแบบแล้วเขากลายเป็นคนเลี้ยงม้าเธอ
ว้าว
สวย
โอ้ยดูเป็นเจ้าชาย
ดีมากคิม
พอคิมออกมาเนี่ย มันกลายเป็นแบบโอ้โห หล่อจังเลยนึกว่าเจ้าชายจากอังกฤษอะขี่ม้ามา
คิมทำได้ค่อนข้างดี เราก็รู้สึกในรอบม้าเราค่อนข้างไม่ห่วงละ
Yes
แล้วในรอบ Battles เอง สิ่งที่เราตั้งใจไว้สิ่งที่เราออกแบบไว้ก็คือคิมออกจาก Battles คนสุดท้าย ให้คิมขโมยซีนเพราะเวทีเป็นของคิม
เอาไปไหนอะ
เราไม่รู้ว่า battle มันต้องทำแบบนั้นได้แบบที่หมูทำอะไรอย่างเงี้ย
ผิด pattern นะ
The battle baby
เขาขโมยซีนไงเธอ แค่นั้นเองไม่เห็นมีอะไร
ถึงแม้ว่าจะมีการแย่งซีนแต่ดึงความสนใจของเราเนี่ยไปที่ตัวเขาดีดีเหลือเกิน
กระจ่างออกมาเนี่ยค่อนข้างสเปะสปะ ทั้ง pattern ก็ดี ทั้งการควบคุมควายก็ดี
พังเลยค่ะ จบเลย คิดเยอะเกินเฮ้ยดูดีนะ
คนนี้ฉันชอบกำลังดี
ดูสง่าดูสง่า
ดูเป็นเจ้าชาย
จังหวะที่บอมเดินกับควายอ่ะเป็นสิ่งที่ต้องชม เพราะว่าควายเดินช้ามาก และบอมมีวิธีการก้าวขาช้าๆ ไปเท่ากับ step ของการเยื้องของควาย
ใช่และหนูเก่งมากเลยหนู pose เก่งด้วยอ่ะ
pose ปุ๊บเลี้ยวกลับป้าบได้ยินเสียงพี่หมู yes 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 โล่งเลยครับ
ไปพร้อมกัน4คน
เอาเอาเอา
ผิด pattern ทีเนี้ยเลยกลายเป็นมั่วซั่วไปหมดเลยตรงเนี้ย
นี่
จัดอะไรเนี่ย
Full turn ได้ด้วยเหรอวะ
หมุนพร้อมกันสิ หมุนพร้อมกันสิ
พอกัจจังเห็นทั้งฟิล์มทั้งบอมมี pattern พิเศษกัจจังก็เล่นด้วย อันเนี้ยกลายเป็นจังหวะหางเครื่องที่ไม่ลงตัวไปหมดเลย
กลายเป็นเลียวตะยืนนิ่ง ๆ โกโก้ เท่ ๆ ชนะ battle ไปเลย ไม่ต้องเยอะก็สามารถชนะได้ค่ะ
ป๊อปปี้ต้องถือว่าออกมาถึงกรรมการทุกคน ว้าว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 ต่อกันหมดเลย
มันเป็นไปตามแผนที่วางไว้ทุกอย่างครับ มีแค่อย่างเดียวคือช้างอะหยุด ผมบอกพ่อใหญ่ครับ หนูขอสักครั้งนะ ขอให้ครั้งนี้มันออกมาดีที่สุดนะ เพราะหนูอะอยากจะให้แบบเป็นโชว์ที่ดีที่สุดของหนูและของพ่อเหมือนกัน อยู่ดี ผมก็เอาตัวไปนั่งตรงงาช้าง แล้วบอกยกงวง
ถามจริง เอาไปเลย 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 เอาไปเลย
ชนะเลิศ
เอาไปเลย
Magical Moment เนี่ยเกิดขึ้นครั้งแรกที่ป๊อปปี้วันเนี้ย
พอดูแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่า ว้าว มันเป็นโชว์ที่ทำให้เราว้าวจริง ๆ เลยอะต้องปรบมือให้เขาเลย
ฉันว่าหมูหยองเดินแล้วเขาไม่มีเสน่ห์ให้ฉันดูอ่ะ นั่นคือตัวเขาที่ไม่มีเสน่ห์เลย เพราะอะไรก็ไม่รู้
เพราะเราคาดหวังไว้มาก พอถึงสถานการณ์จริง ๆ สิ่งที่เราคาดหวังมันไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่เราหวังไว้
Yes!
คือทีมพี่ซอนย่าเนี่ยเขาเลือก way ที่ค่อนข้างเสี่ยงมากที่สุด เขาเลือกที่จะมีลูกเล่นเยอะกว่า แต่ถ้าเกิดสำเร็จเนี่ยก็จะเท่มากเหมือนกัน
กรรมการก็จะเห็นเราก็จะเห็นว่าลุยส์ไปละ คือควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ ต้องบอกเลยว่ามันเริ่มพัง
No, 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 it's
เละ เละแล้ว pattern เธอเยอะไปแล้วเธอพยายามจะ perform
มันเป็นโชว์ป้า
โชว์แบบนี้ต้องไปอยู่ circus แล้ว
I needed to work more for this one today.
วันนี้เนี่ยคือรู้เลยว่า mentor หมูอาซาว่าเนี่ยทำการบ้าน เป๊ะมาก
Finale ออกมาดีมาก ความ organize ที่เกิดขึ้นจากความสามัคคี
เป็น finale ที่ร้อยเรียงออกมาที่ทำให้โชว์ทั้งก้อนมันกลมมาก
เด็กทุกคน shine เด็กทุกคนเท่ จบ จบดี จบอลังการจบสวย
เห็นความสามัคคีกันระหว่าง 3 ทีมค่ะ ไม่มีใครเด่นกว่าใคร ไม่มีใครแย่งซีน
ครับสำหรับผู้ชนะในวันนี้นะครับ คือ